กูไม้ skin ฟรีเดี๋ยว skin ฟรีตีหัวให้ดู
ไอ้เหี้ยเจอไอ้เหี้ยตีตายเหมือนกันนะเว้ย
มุซาคือยาเพื่อน
ได้เพื่อนได้
เอ้ยว่าแต่ผมผมชุบใครไปยังวะยังเนาะ
เออเหี้ยของเราแม่งไม่ลดโลมาก็บุญแล้ว
โลไปเลย
ของเราไม่ลดโลมาก็บุญละ
จิ๋วแต่แจ๋วอ่ะ
มีด
ตีเลยเดี๋ยวอุ้มให้
ไม่ลดโลแต่ลดผู้เล่นใหม่
ดึงไว้ดึงไว้แล้วมา
ปั๊มยาเหลือ
ลงแล้วนะ
เออมันรถไม่เกี่ยวหรอกมึงจะมึง
เขาลงแล้วนะเขาลงแล้วนะ
มึงจะเดินจากแลนด์มาไฟมึงชนะมันก็เท่แล้วไอ้เหี้ย
อย่าอย่าอย่าห่วง
อ๋อชุบไปเจ
ยังห่วงบัฟ
ชุบไปเจพวกผมตีมันไปหรือเปล่า
ดูเพื่อนหน่อย อุ้มไวๆหน่อย
ชนะก่อน
เหมือนที่กูบอกตลอดเว้ยอุ้มเพื่อนได้ก็ชุบอุ้มเขาได้แค่กักง่ายๆเล่นง่ายๆตามเพื่อนไม่ได้ก็ไม่ต้องไปหลุดเพิ่มง่ายๆเลยเว้ย
ปล่อยให้มันปล่อยศพก่อนแล้วค่อยตามไปทีหลังก็ได้ถ้าจะเอาเพื่อน
มามามาเล่นดีนะสตินะเว้ยสติสติต้องมีนะดึงไว
อันนี้มันเล่นได้เลยไหมวะหรือมี cooldown
ๆไม่รู้ว่ะไม่รู้เลย
cooldown
มีมีอันนี้ยังมี cooldown อยู่นะจี
cooldown ถึงเท่าไหร่เนี่ยไม่เห็น
สภาเขาให้แจ้งอะจีเขาบอกว่าถ้าเรา
ถ้าถ้าจะได้แบบไม่ cooldown ให้แจ้ง
เดี๋ยวเขาจะไปคุยฝั่งนู้นให้
มาเขาอยู่ไหนอยู่ข้างบน
เคยไฟไงกูแม่งก็ไม่พูดเฮี้ยอะไรเลยต่ออะ
ฮะ
อะไรกูรู้อะไร
มึงบอกมึงมาเล่นหลายลี่แล้ว
เออ
เอากูจะไปรู้เลยไม่เคยเล่นไฟตรงเล่นแต่ story
เดี๋ยวน้อง
คนละส่วนกัน
จะพลาดเองอ้าวแป๊บนึง
แซะกันอย่างเดียวเลยเว้ยพวกเนี้ย
เมื่อกี้กูว่าฟรีนะตอนแรกอะมองไหมใหม่อะ
อุ้ย
เอาสวยใหม่
แบตหูฟังจะหมดว่ะชิบหายละ
กูเดี๋ยวกูแก้มือใหม่รอบนี้แหละเจ
โอเคเพื่อนโอเคโอเคโอเค
ใครถามหาอาหารสี่ดาววะ
เจ
เอาล้อหมุนในใหม่ไม่เอาล้อหมุนนะขออย่างเดียวเลย
เมื่อกี้เมื่อกี้ล้อฟรีจัดเลยเอาตัวล้อฟรีจัดเลย
ตะ กี้ล้อฟรีด้วยตะกี้ล้อฟรี
เมื่อกี้ใหม่แม่งดิฟเบรกแตกเลย
พี่ล้อพี่ล้อเห็นคนออกตัวล้อฟรีปะ
บอกบอกให้ใช้ไดเกียวไอ้แม่งล้อฟรี
เมื่อกี้เมื่อกี้กูได้ตัดกูกูได้ตัดช็อต TikTok ได้แบบไอเนี้ยลาก่อนนะเพื่อน
กูไม่ได้ยืดขาออกไปเลยอ่ะเจ
แล้วแล้วนี่เราจะรู้ได้ไงว่าเริ่มหรือไม่เริ่มวะ
ประกาศ
ขยับตัวเขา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 ไอ้นี่แล้วนะ
มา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 ชุบขวาเลยนะชุบขวานะ
พร้อมนะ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 ตอนนี้ไอ้แม่ง
วิ่งใส่
ไอ้แม่งกระจัก
ฟังกูหน้าคุกต้องกักหนึ่งตอนเอ้ยอย่าพึ่งซ้อซ้อรอลงมา
มันมันกักกระจายได้อะ
มามามา
กันหนึ่งต่อหนึ่งได้
ดูดีๆดูดีๆเขามีหน้ากากกางเกงขาวมา
โอ้โหแล้วมืดด้วย
หยิบศพไวๆนะ
เอาเลยเอาเลย
ดีๆพี่โด
สวยไปสวยสวยสวยไอ้ไม่หน่อย
มีดึงเพื่อนไว้
ใหม่เลย
ดึงมันด้วยดึงไปไป
ตายไอ้โง่
ดึงศพมาศพมาศพมา
ไอ้
ศพศพศพ
เนี่ยตบไปดิ
ตายควาย
ตายอีก
ตาย
ตายเหี้ยอะไรมึง
เหี้ยอะไรมึงไรสัตว์
อะไรมึงเป็นไร
เป็นอะไรมึงเป็นไร
เพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อยเพื่อนโดนเพื่อนโดนกักไกล
เอาอยู่เอาอยู่เราได้เยอะเราได้เยอะอยู่เราได้เยอะอยู่
อ่ะ พูดอะไรอ่ะ
เดี๋ยวไปกลาง
อ่ะ เอ้า เพิ่งโดนชนตายเอ้า What What กูตายอะไรอ่ะ
มาเล่นบ้านมันเป็นบ้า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 นมาเป็นบ้าน
เป็นบ้านเป็นบ้านคุยอะไรเป็นบ้านคุยอะไรบ้านมีหลังเดียวน้องบ้านมีหลังเดียวอย่ามีหลายบ้านเลย
อะไรของมึงวะเหี้ยเหี้ยขยะ
ก่อยยังขาดไม่เป็นเลย
บ้านมันบ้านมันบ้านมันนี่
ไหวไหมเนี่ยน้อง
ถือศพออกมา
ของฟรีจัดมึงไหวไหมเนี่ยมึงไหวไหมเนี่ยไอ้เหี้ยแก
เข้าเบต้าหลังเข้า
ไอ้เหี้ยเสี่ยว
อย่าไปเล่นกลับมา
โอ้โหโดนไปเรื่อยโดนไปเรื่อยโดนไปเรื่อยเดี๋ยวเราคิดจริงกันไปแล้ว
เอามือติ๊งต้องเลยเอา
ไอ้สัตว์ไม่มีโอ้
กลับไปบ้านเรากลับไปบ้านเรา
บ้านเราบ้านเรามาลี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 
บ้านเราไปเคลียร์ก่อนเพื่อตาย
เคลียร์บ้านเราเคลียร์บ้านเราดิ
ไปบ้านมาต่อได้เอาศพไปย้ายศพย้ายศพไป
ย้ายศพไปตรงกลางย้าย
ย้ายศพมาตรงกลางย้ายศพมาตรงกลางย้ายศพ
ตรงกลางเลยตรงกลางเลย
ไว้ก่อนเลยน้อง ไว้ก่อนเลยน้อง
ถือศพมาดิถือศพมาดิ
มาเดียวศพมาเดียวศพมาเดียวศพมาเดียว
แอมปล่อยเลยเดี๋ยวกูกัดต่อย
โอ้ยกูตายโอ้ยเอ้ยมึงเสือกมาจากไหนเนี่ยไอ้สัตว์
ไม่เป็นไรตัวเดียวไหวเหมือนเดิมเดียวเล่นเตะเตะเตะมามาเตะกลับไปเตะกลับไป
เอ้ยเพื่อนรีเพื่อนรีอยู่ซ้ายมือ
เฮ้ยพอได้แล้วใครไม่ใช่หลังบ้าน
หมายมันหนุ่งหน่วง เพื่อนต้องเห็นเว้ยจังหวะนี้เพื่อนต้องเห็นเว้ยเฮ้ยเหมือนจะกลืนแล้วนะตอนแรกทำไมบ้านเราแตกวะ ตัวละเพื่อนจะมาได้ปะวะ โอ้ย โดนไหมนี่ไฟนี้ เฮ้ยเพื่อนเอามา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 มันเอาไปกักข้างล่างมันเอาไปกักข้างล่างหนึ่งมองไว้ก่อนมองไว้ก่อนเผื่อเพื่อนมาชุบ เผื่อเพื่อนมาชุบ
ยัดกันนั้นชิวๆมึงไม่ต้องคิดเยอะใจเย็นเพื่อน ทุกคนใครได้ศพมึงเอากลับมาหลังบ้านมัน
เฮ้ยเราโดนหรอไฟเนี้ย อ๋อมันอ้อมมันอ้อมข้างล่างขึ้นมาซ้าย
พี่เสริมพี่เสริมผมขอมาเติมหลังบ้านหน่อยเติมมามาเติมหลังบ้านหน่อย
หมดอย่างวะเราอะ หายไปไหนวะ
ทุกคนทุกคนมาโฮตรงกลางครับ
โอ้โหน่าโดนว่ะโดนกักละ กืนละตอนแรกอะกืนละแต่เรามากักหลังบ้าน
มันทำเฮี้ยไม่ได้มันทำเฮี้ยไม่ได้มันปล่อยมันชุบเลยมันทำเฮี้ยไม่ได้สัตว์
เอามากักเอามากักแล้ว
โอเคทุกคนตอนนี้มึงชนะแล้วเฮี้ยกระจอกเฮี้ยมันโคตรกากไอ้สัตว์มึงรอดักเลยมึงรอดักเลย
เอาหมดก่อนเอาหมดก่อนพี่เอาให้หมดก่อนกากไอ้แจ๊กกากเอาให้หมดก่อนให้หมดก่อน
กันบ้านไอ้เต้ไอ้เต้ไอ้เต้มาจับสองศพพี่ไม่กลับมาจับสองศพ
หน่วยกล้าตายมาแล้วเว้ย แต่ห้าห้าร้อยโลชนทีแม่งตายตายตายกันตายกันลืมเลยนะเมื่อกี้ แรงจัดอะรถบัมอะ ไม้เหล็กมันแรงกว่าไม้เหล็กมันมันแต่มันหนักอะเด
ออกมามาตรงนี้มาตรงนี้ เฮ้ยกูบอกให้กลับมาคุมตบไอ้สัตว์มึงเล่น
ชะล่าใจไปหน่อยเว้ยชะล่าใจ นิดเดียว คือเหล้าต้นไฟอ่ะ
พี่นัวกันฟังไม่รู้เรื่องแล้ว โหลไอสัตว์ข้างหลังกูอะ แอล วาย เว้ยจำไว้คุย
เย็ด แอล วาย นี่ย่อมาจากอะไร
พวกมโนไอ้เหี้ยคิดว่ามึงเก่งเหรอไอ้เหี้ย
รู้ไว้
ไอ้โหลรวมรวมให้หมดก่อนดิพี่รวมให้หมด
ไอ้เหี้ยแก๊งรู้ไว้
เอาคุยอะไรเรื่องใจพวกเหี้ยไอ้สัตว์ไอ้กระจอกไอ้สัตว์
ไอ้สัตว์เดี๋ยวพวกกูดับให้ไอ้สัตว์ไฟของมึงเดี๋ยวพวกกูดับให้
ไม่เก่งนี่เดี๋ยวกูย่อตอนตอนนี้ใครโดนที่ไหนไหมฮัลโหลตอนนี้มีใครโดนที่ไหนไหม
ชอบอ่ะ
ไอ้ขยะจัดไอ้เหี้ย
โอ้โหลูกอีสัตว์เลยเหรอ มันบับได้เหรอวะลูก โอ้ย พี่บับแรงไป
เชียวเชียวเชียว
พี่ได้ไฟแรกพี่เอาเลยอ่ะ โอ้ โอ้
ไม่ไหวเลย